มักหลายก็ใส่หลายครับมักหน่อยก็ใส่หน่อยนี่เฮ็ดแบบน้ำคลุกคลิกจักหน่อยพี่น้องครับ น้ำคลุกคลิกจักนิดนึง เพิ่นบอกว่าที่ได้ <coughs> ลาดเข่ามาสั่น ค่อยๆผัดลงไปครับน้องครับ เนี่ยหอมเลยพี่น้องครับตัวนี้ วันนี้กะเพรา เครื่องในไก่ครับ แซ่บๆ ใส่ซอสลงไปครับ เพิ่มความนัวเพิ่มความแซ่บนะครับ น้ำปลาลงไปครับ บ่ต้องย่านเข้มพี่น้อง เพราะว่าน้ำปลาบ่เข้มไม่ยี่ห้อนี่ ค่อยๆผัดพี่น้องครับ ใส่เตา ฟืนพี่น้องครับใส่เตาฟืนมันสิซ่าหน่อยนึง ควันกะไหล คุณว่าเมื่อใดกับพัฒนาเนาะมันเป็นเตาแก๊สมาซะคุณว่า <laughs> เรียบร้อยครับก็ใส่ ผงนัวครับมักหลายก็ใส่หลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อยครับบ่มักก็บ่ต้องใส่บางท่านก็บ่กินเนาะ ผงชูรสอีก น้ำตาลสักหน่อยครับ เพิ่มความหวาน นิดนึง ถ้าว่าผู้กินน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่พี่น้องครับบางคนเป็นเบาหวาน ลงไปนะฮะ ใส่น้ำล้างครกจักน้อยพี่น้องครับ ตัวนี้ ส่งกลิ่นหอมครับพี่น้องครับส่งกลิ่นหอมมากเลย พิซซ่าน้อยนึงครับเพราะเป็นเตาถ่านครับฝนตก มันขึ้น ฟืนก็สิเปียก ฟืนก็น่าจะเปียกแหละมันเลยบ่ค่อยอัน ใหม่พี่น้องครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยฮะ ไปนิดนึงนะ มาแบบคลุกคลิกคลุกคลิกครับ กะเพราเครื่องในไก่นะฮะ ใส่ตับน้ำพี่น้องครับตับเยอะๆหัวใจด้วย นี่ฮะเบิ่งสีสัน อากาศกาตอนนี้ก็ เริ่มเข้าแล้วครับหน้าฝนพี่น้องครับ ลุงไฮลงหน้ากัน รักษาสุขภาพน้ำพี่น้องครับเดี๋ยวเป็นไข้หวัดกัน วันนี้ฮะก็มาใส่ใบกระเพราครับนี่ ใบกระเพราลงไปนะฮะ กลิ่นหอมพี่น้องครับ บ่เดือดปุ๊บๆนี่ฮ้อนเลยครับกระทะนี่ นะ